สวัสดีครับ มาต่อกิจกรรมสวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด เป็นครั้งที่ที่ สาม ประจำวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคะละสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนี ปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุพพะ ปุพเพจะกตปุญญตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัญจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะ ยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารัสสะสังคโห อนาคุลาจะกัมมันตาเอตัม มังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกา นันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมา นิเอตัมมังคลมุตตมัง อาระตีวิระตีปาปา มัชฌะปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคละมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสัน ตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวะนัง เอตัมมังคละมุตตมัง ขันตีจะโสวะ จัสสตาสมานานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมะ สากัจฉาเอตัมมังคละมุตตมัง ตะโปจะพรัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะ สัจฉิกิริยาจะ เอตัมมัง คละมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปะติ อโศกังวิระชังเขมัง เอตัมมังคละมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะ สัมพัทธมะปะราชิตา สัพพัทธโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคละมุตตะมันติ บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตตัง อิทะวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโน สะมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมะ ตังปะ นีตัง ยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสะ มัตถิกินจิ อิทัมปิธัม เมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณะยี สุจิง สมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สมาธินาเตนะ สโมนะวิชชะติ อิทัมปิธัมเมรัตนัง รัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคะลาอัฏฐะสะตังปะสัฏฐา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยะสุคะตัสสะสะวากะเอเตสุทินนานิมะหัปผะลานิ อิทัมปิสังเฆรัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปะยุตตามะนะสา ทันเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนัมหิ เตปัตติปัตตาอมตัง วิไคหาลัทธา มุทานิพพุติง ภุญชะมานา อิทัมปิสังเฆรัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิต ตายะติเก หะวัสมิงเต ขีณพีชา อะวิรุฬหิฉันทานิพพันติธีรายะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเฆรัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเว ชิตังเสยโย ยาจายัง อิตราปชา อัตตะทันตัสสะโป สัสสะ นิจจังสัญญะตะจาริโน เนวะเทโว นะคันธัพโพ นะมาโรสหะพรัมมุนา ชิตังอปะชิตังกะยิรา ตถารูปัสสะขันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวด เกตปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะ ภะคะวะตา ชานะตา ปัสสตา อะระหะตา สัมมาสัมพุท ธเทนะ เอถะตุมเหมา อนุสสะเวนะมาปะรัมมะปะรายะมา อิติกิรายะมาปิตะกะสัมปะทาเนนะ มา ตะกะเหตุมานะยะคะเหนะมา อาการะปะริวิตักเกนะมาทิฏฐิ นิชฌานะขันติยามาภัพพะรูปะตายะ มาสมโนโน คะรุ ยะธาตุเมเหอัตตนาวาชาเนยยาถะอิเมธัมมาอะกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญู คะระหิตาอิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาอะหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐะ ตุเมเหปะชะ เหยยาถะ ยะทาตุมเห อัตตะนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา อนวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูปะสัฏฐา อิเม ธัมมา สมัตตา สมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อะถาตุเมเห อุปะสัมปชา วิหะเรยยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปะนียติชีวิตะมัปปะมายุง ชะรูปะมีตัสสะนะสันติ ตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขะมาโน ปุญญานิ กะยิราถะสุวาวะ สุขาวะหานิ อุปะนียติชีวิตะมัปปะมายัง ชะรูปะมีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขะมาโนโลกามิสัง ปะชะเหสันติเปกโข โยทะกาเยนะสัง ยะโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมวะ ธัมโมหะเวรักขติธัมมะ จาริงธัมโมสุจินโนสุขะ มาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยะถา ปัญญายะปัสสติอะถะนิพ พินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายะปัสสติอะถานิพพิน ทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตักขิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะ อปัณณกัง พะ หุงเวสรณังยันติ ปัพพะตานิ วะนานิจะ อารามะรุกขะเจตยานิ มานุสสาภยะตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัม มะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะ สรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะ สมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุก ขูปะสมะคานิมะนินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณ มาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยยะ นัปปะติกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะ หีนันตัง อัปปัตตัญจะ อะนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใดยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุปะรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียแต่ในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเส เนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโหมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะติสะระโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาโท ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหังปัจจะเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพภยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติ ทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโย มา นามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันตเร เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปีจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานินยานิกังธัมมวรังป ติจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรัก ขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยะอริยปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโย พนามเส ปุญญสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปะ มานกาเยปิยา คุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐา วาอัญเยมัชฌัตตะเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปติ ทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมัปปะทัญจะปัปโปนตุเตสาสาสิชะตังสุทา ขอ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใด เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็น แม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านี้จงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน